ตอนนี้อยู่ ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครนะครับ มีคนมาเยอะมากนะครับ ที่ ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครมาขอพร ที่ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครนะครับ ร้อนมากนะครับวันนี้ มีคนมาเยอะมากเลยวันนี้ ผมนานๆทีผมก็จะมานะครับที่ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานคร ไปครับเดี๋ยวเราออกไปด้านนอกกันนะครับ คนเยอะมาก ใส่รองเท้า ขอพร ศาลเทพารักษ์นะครับ มีคนไปขอพรจำนวนมากเลยนะครับ ผมต้องใส่จะเบียดเข้าไปไม่ได้แล้ว คนก็จะเอาพวงมาลัยอ่า พวงดอกดาวเรืองนะครับ ไปขอพร ที่ศาลเทพารักษ์ ตรงนี้ก็เป็นจุดเติมน้ำมันตะเกียงนะครับ ใครอยากมาเติมน้ำมันตะเกียงที่ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครก็ได้นะครับ ศักดิ์สิทธิ์มาก แดดร้อนมากนะครับช่วงนี้
ระวังรถด้วยนะครับ
มาที่ศาลหลักเมืองก็มาตีกลองได้นะครับ ตีกลองให้กังวาน แดดร้อนจริงๆ ก็เป็นที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวของคนนะครับที่มาขอพรที่ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครนะครับ จะได้สบายใจกันนะครับ มีเรื่องทุกข์ร้อนใดๆก็มาขอพรที่ ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครมาขอ พรเทพารักษ์นะครับที่ศาลเทพารักษ์ เพราะก็มีความสำคัญมากนะครับศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานคร อยู่ใกล้ๆกับสนามหลวงนะครับ ส่วนใหญ่คนที่มาไหว้ขอพร ที่ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครก็จะไป ขอพรที่วัดพระแก้วด้วยนะครับเมื่อเสร็จจากที่นี่แล้ว ก็ดีเลยครับอยู่ใกล้กันสะดวกดี จะได้ได้บุญได้กุศลกันหลายๆที่นะครับ ข้างในก็มีร่มให้หลบแดดนะครับ แต่คนจะแน่นนิดนึง แนะนำให้มาช่วงเช้าๆผมเคยมาขอพรที่ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครช่วงเช้าๆนะครับ ไม่มีคนเท่าไหร่ พอหลังจากช่วงบ่ายไปแล้วก็จะมีคนเยอะมากนะครับ เพราะ ก็ยังมีความเชื่อนะครับมีความศรัทธาที่ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครมากเลยนะครับ
การแนะนำชุดต่อไปในนามท่านเจ้าภาพคือคุณสุตพร พงศ์ วิทยาพานกค่ะก็ขอให้ครอบครัวคุณสุตพรพงศ์วิทยาพานกจงมีความสุขความเจริญคิดหาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนากิจการงานใดๆที่ให้รุ่งเรืองเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองร่ำรวยครอบครัวการแนะนำค่ะ
คนเยอะนะครับ
ลืมบอกว่าให้ใส่รองเท้าธรรมดามาเพราะเขาให้ถอดถอดแต่เขาตรงนี้
<laughs>
พี่โอมันไม่ได้แป๊บเดียวมันเยอะ
มีบริการแลกตังค์ด้วยนะครับ แลกเงินเอาไปทำบุญ ในจุดต่างๆ ผมออกมาด้านนอกศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครแล้วนะครับ เดี๋ยว จะเดินทางกลับแล้ว เพราะว่า ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามผมนะครับที่ศาลหลักเมือง กรุงเทพมหานคร ยังไงเจอผมในสถานที่อื่นๆนะครับใน อีกหลายๆจุดเลยนะครับที่ ผมว่าจะไป อยู่เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็พอสมควรนะครับ แต่ผมก็มาบ่อยนะครับศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานคร ขอบคุณมากนะครับวันนี้สวัสดีครับ